สวัสดีจ้ะน้องๆทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคณิตศาสตร์ระดับชั้นป หก นะคะในบทที่หกเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะเรามาดูโจทย์ปัญหากันต่อนะคะในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะข้อห้าเขาถามว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาวยี่สิบสี่เซนติเมตรและสูงยี่สิบเซนติเมตรนะคะจะมีพื้นที่เท่าไหร่ในอ่าในโจทย์ตรงนี้นะคะเราจะหาพื้นที่หมดเลยนะคะนะอ่ะทำไงเอ่ยเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมเราเขามีฐานมาให้แล้วเขามีสูงมาให้แล้วเราก็คำนวณได้เลยจ้าพื้นที่นะคะนะสามเหลี่ยมนะคะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงค่ะอ่ะน้องใส่เลยนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือยี่สิบสี่นะจ๊ะสูงคือยี่สิบค่ะตัดได้ตัดเลยนะคะสอง หนึ่ง สองนะคะสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่นั่นเองค่ะดังนั้นเหลือสิบสองคูณยี่สิบนะคะสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ใส่ศูนย์อีกหนึ่งตัวค่ะนะหน่วยเป็นอะไรเอ่ยพื้นที่หน่วยเป็นตารางใช่ไหมตารางอะไรเอ่ยดูข้างบนค่ะเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะเสร็จแล้วข้อนี้นะจ๊ะเรามาดูข้อที่หกกันต่อค่ะข้อที่หกเขาให้โจทย์มาว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านด้านละยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะและสูงสิบแปดเซนติเมตรให้หาพื้นที่นะให้หาพื้นที่นะก็ความยาวด้านทุกด้านนะคะเป็นยี่สิบเอ็ดถือว่ามีด้านหนึ่งที่เป็นฐานยี่สิบเอ็ดใช่ไหมและความสูงคือสิบแปดค่ะดังนั้นคำนวณได้เลยนะคะคำนวณได้เลยนะพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะสูตรว่าอะไรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะเศษหนึ่งส่วนสองนะคูณฐานคูณสูงนั่นเองค่ะแทนค่าเลยค่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานเท่าไหร่เอ่ยนะคะคือยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะสูงอ่ะสิบแปดค่ะเราตัดกันเลยนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สิบแปดค่ะดังนั้นเหลือยี่สิบเอ็ดคูณเก้าใช่ไหมนะคะอ่ะคูณไปพร้อมกันยี่สิบเอ็ดคูณเก้านะคะเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดค่ะดังนั้นตอบหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหน่วยเป็นอะไรคะตารางเซนติเมตรนะคะตรจุดซมจุดนั่นเองค่ะนะคะข้อที่หกเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ดกันค่ะข้อที่เจ็ดนะคะ อ่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์ถามว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร อ่ะ ถ้ากรณีที่น้อง งง อ่ะ เราวาดภาพประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ถ้าลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมนึงนะคะ กลาง เก้าสิบ องศาแบบนี้นะ แล้วเขาบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบเจ็ด ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบเจ็ด คือตรงนี้ ถูกไหม เขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ด้านนี้เป็น สิบเจ็ด นะคะ แล้วเขาบอกว่าด้านประกอบมุมฉากยาว แปดและ สิบห้า แสดงว่าสองด้านที่เหลือนั้นต้องเป็น แปด กับ สิบห้า แน่นอนนะคะ เราจะใส่ข้างล่างเป็น แปด หรือเป็น สิบห้า ใส่ตรงนี้เป็น เนี่ยค่ะ ด้านใดก็ได้ค่ะ เป็น แปด หรือ สิบห้า เพราะว่ามันจะเป็นด้านประกอบมุมฉากและเราสองด้านเนี้ยเป็นเลขที่เราต้องใช้ในการคำนวณ เพราะว่าอันนี้คือฐาน ส่วนด้านนี้เราเรียกว่าสูงนั่นเองค่ะ ป่ะ เราแทนค่ากัน เราคำนวณกันเลยดีกว่านะคะ พื้นที่นะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงค่ะ ลองแทนค่านะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือเท่าไหร่ คือแปดนะคะ สูงอะจ๊ะ สูงก็คือ สิบห้า แบบนี้นะคะ จากนั้นตัดเลยค่ะ เอาแม่สองตัดนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด ดังนั้น สี่คูณสิบห้า ได้อะไรจ๊ะ ได้ หกสิบ ค่ะ นะ หกสิบ นั่นเองค่ะ ข้อนี้เสร็จแล้วนะ หกสิบ ตารางเซนติเมตรจ้ะ เรามาดูข้อที่แปดกันต่อนะ นะ โจทย์กำหนดให้นะคะว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีฐาน สามสิบ เซนติเมตร เห็นไหมเขาให้ฐานมาแล้วนะคะ และมีความสูงเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวฐาน เอ คำว่าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งคือการหารสองถูกไหม ดังนั้นความสูงเป็นเท่าไหร่ ก็คือเอา สามสิบ หารสองถูกไหมล่ะ เออ ความสูงของเราเนี่ย มันก็คือ สามสิบ นะคะ หารด้วยสองใช่ไหม มันก็คือ สิบห้า อืม ดังนั้น เราได้ความสูงมาแล้วถูกไหมล่ะ อ่ะ แต่บางทีวิธีทำเนี้ย เราก็ต้องเขียนให้ อ่า เข้าใจนิดนึงว่า เอ๊ะ สิบห้า เนี่ยมันได้ยังไงนะคะ นะ โจทย์กันนะคะ บอกว่าอะไรเอ่ย ความสูง เห็นไหม ความสูงนะ เป็นครึ่งหนึ่งของความยาวฐานใช่ไหมล่ะ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ นะ คูณความยาวฐานคือเท่าไหร่ สามสิบ อ่ะ นะ ดังนั้นคำว่าของคือคูณไงนะคะ ก็คือเท่ากับ สิบห้า เหมือนกัน ถ้าครูเขียนเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สามสิบ ความหมายมันก็คือ สามสิบ ส่วนสอง เหมือนกัน หรือ สามสิบ หารสอง เหมือนกันค่ะ หารด้วยสอง เหมือนกันนะ ก็จะได้เป็น สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราหาพื้นที่กันต่อนะ พื้นที่อะไรเอ่ย พื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ สูตรว่าอะไรนะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ สูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณนะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะ สูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมอ่ะแทนค่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือเท่าไหร่ โจทย์เขาให้มาแล้วนะคะ ฐานคือสิบ เอ่อ ฐานคือสามสิบค่ะ สูงคือเท่าไหร่ อ่ะ สูงคือสิบห้า จากนั้นตัดได้ตัดเลยค่ะ ครูเอาแม่ เอาแม่สองตัดนะคะ สองหนึ่งสอง สองสิบห้า เป็นสามสิบ งั้นเหลือสิบห้าคูณสิบห้า สิบห้า สิบห้า ได้เป็นสองร้อยเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยยี่สิบห้านะจ๊ะ นะ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่า